มาปิดท้ายข่าววันนี้นะครับคุณผู้ชมครับมูลนิธิธรรมิกชนเพื่อคนตาบอดแห่งประเทศไทยนะครับในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับโรงเรียนการศึกษาคนตาบอดนครราชสีมาเปิดรับสมัครผู้ที่สนใจวิ่งสะสมระยะในรายการเดินวิ่งการกุศล เอ่อ Virtual Run Fun for Fun for the Blind นะครับ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ติดต่อกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงปัจจุบันส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวัน การศึกษาและการทำกิจกรรมต่างๆของนักเรียนโรงเรียนการศึกษาคนตาบอดนครราชสีมาเป็นอย่างมาก เนื่องจากการบริจาคซึ่งเป็นรายได้หลักในการดำเนินงานจากผู้ที่มีจิตศรัทธาลดน้อยลงไป ส่งผลทำให้ทางโรงเรียนจึงต้องลดกิจกรรมที่จำเป็นในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของนักเรียนลง เพื่อให้โรงเรียนมีความอยู่รอด
โดยนายโกศลสมจินดาประธานมูลนิธิธรรมิกชนเพื่อคนตาบอดในประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมด้วยนายดรัณภพนันตาเรือนครับผู้อำนวยการโรงเรียนการศึกษาคนตาบอดนครราชสีมาจึงได้เตรียมที่จะจัดกิจกรรมเดินวิ่งสะสมระยะทางเพื่อการกุศลขึ้นเพื่อระดมทุนในการสนับสนุนการดำเนินการของโรงเรียนคนตาบอดนครราชสีมารวมไปถึงยังเป็นการเสริมสร้างการมีสุขภาพที่สมบูรณ์และแข็งแรงห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บครับอ่ะเรามาฟังเสียงคุณโกศลสมจินดากันดูฮะ
สำหรับโครงการ Virtual Run Fun for the Blind นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งเป็นโครงการของมูลนิธิธรรมิกชนเพื่อคนตาบอด สาขาจังหวัดนครราชสีมานะครับ การจัดกิจกรรมครั้งนี้ก็เป็นมติของคณะกรรมการดำเนินงานสาขานครราชสีมาที่มองเห็นว่าในช่วงจัดกิจกรรมในปีนี้นะครับ ซึ่งเป็นช่วงของเกิดการวิกฤตระบาดของโควิดเนี่ยสำหรับกิจกรรมตรงนี้นะครับเป็นการวิ่งนะครับเสมือนจริง คือท่านผู้สมัครไปแล้วนะครับ ท่านจะวิ่งอยู่ที่บ้าน หรือจะวิ่งอยู่ที่ตรงไหนก็ได้นะครับ แล้วก็เราก็จะมีการมีรางวัลให้ด้วยนะครับ แต่ก่อนหน้านี้เราได้เปิดตัวการรับสมัครไปแล้วเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ซึ่งการสมัครเนี่ยก็มีทั้งหมด สาม ประเภทด้วยกันนะครับ ประเภทแรกนะครับ ประเภทวิ่งหรือเดินก็ได้ใน ห้า กิโลนะครับ ตรงนี้ท่านก็จะได้รับได้รับเหรียญจากมูลนิธิธรรมิกชนเพื่อคนตาบอดนะครับ เฉพาะรับเหรียญอย่างเดียวนะครับ ส่วนอีกประเภทที่สองก็ประเภทวิ่ง สิบ กิโลนะครับ ท่านก็จะได้รับทั้งเหรียญนะครับ แล้วก็เสื้อนะครับ เหรียญนี่ก็จะเป็นเหรียญของมูลนิธิธรรมิกชนเพื่อคนตาบอดนะครับ ส่วนสุดท้ายคือประเภทฮับมาราธอนนะครับ ยี่สิบเอ็ด กิโลเนี่ย ท่านจะได้ทั้งเหรียญ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่มีพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะครับ แล้วก็จะมีเสื้อนะครับ ให้ท่านด้วยนะครับ อันนี้นะฮะ แล้วระยะเก็บระยะเนี่ยก็อย่างที่บอกไปแล้วนะครับ คือช่วงวันที่ สิบสาม ตุลาคมถึง ยี่สิบสาม ตุลาคมตรงนั้นนะฮะ ผลของการตัดสินก็ใครใช้เวลาในการวิ่งน้อยที่สุดนะครับ วิ่งหรือเดินน้อยที่สุดเนี่ยนะครับ แต่ละประเภทเนี่ยท่านก็จะรับรางวัล ซึ่งเรามีรางวัลทั้งหมด สามประเภทด้วยกันนะครับ รางวัลที่หนึ่งก็เป็นรางวัลของท่านผู้ว่าการจังหวัดนครราชสีมานะครับ รางวัลที่สองก็เป็นรางวัลของประธานมูลนิธิธรรมิกชนเพื่อคนตาบอดนะครับ สำนักงานใหญ่นะครับ แล้วก็รางวัลที่สามก็เป็น โล่รางวัลของประธานมูลที่สาขานครราชสีมานะครับ หลังจากที่เปิดแล้วเนี่ยก็มีทยอยสมัครมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งผู้ที่สมัครประเภท ห้ากิโลมั่ง สิบกิโลมั่ง แล้วก็ ยี่สิบเอ็ดกิโลด้วยนะครับ ซึ่งก็เป็นที่น่ายินดีนะครับ ต้องมีผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านนะครับได้สมัครมา มากมายทีเดียวนะครับ ก็หวังว่าการจัดกิจกรรมครั้งนี้นะครับ ก็อยากจะให้ประชาชน ที่อยู่ทางบ้านนะครับ แล้วก็อยู่ที่ต่างประเทศหรือว่าอยู่ที่ในต่างจังหวัดนะครับ สมัครได้นะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องมาวิ่งจริงนะเพียงแต่ว่าท่านอยู่กับบ้านนะครับ ท่านจะมาเดินหรือวิ่งก็อยู่ตรงนั้นจะสะดวกครับ
โดยมูลนิธิธรรมิกชนเพื่อคนตาบอดในประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ก่อตั้งขึ้นโดยนายประหยัดภูหนองโอง ซึ่งเป็นผู้ที่มีความผิดปกติทางการมองเห็นนะครับได้ขยายการบริการการศึกษาสู่คนตาบอดในภาคอีสานตอนล่าง ห้า จังหวัด ได้แก่ชัยภูมิบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและนครราชสีมา ต่อมาสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้มีพระมหากรุณาธิคุณเสด็จเป็นองค์ประธานในพิธีเปิดพร้อมทั้งได้พระราชทานนามศูนย์แห่งนี้ว่าศูนย์บริการการศึกษาคนตาบอดนครราชสีมาจนถึงปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด ห้าสิบเจ็ด คนเป็นโรงเรียนแบบกินนอนมีการเรียนการสอนสองรูปแบบคือแบบให้เรียนร่วมกับคนปกติกับเรียนหลักสูตรขั้นพื้นฐานเพื่อก้าวไปสู่โลกกว้างต่อไปในอนาคต
โรงเรียนการศึกษาคนตาบอดนครราชสีมานะครับของเราเป็นโรงเรียนเอกชนการกุศลเฉพาะความพิการนะครับเราดูแลนักเรียนตาบอดทั้งหมดเลยเนี่ยห้าสิบห้าคนปัจจุบันนะครับโดยมีทั้งหมดสองโครงการก็คือโครงการ เด็กเรียนอยู่ข้างในโรงเรียนเป็นโรงเรียนประจำนะครับ อีกโครงการหนึ่งคือเป็นเด็กโครงการเป็นโครงการเรียนร่วมซึ่งเด็กจะต้องออกไปเรียนข้างนอกโดยเราจะมีครูเสริมวิชาวิชาการนะครับคอย ให้ความช่วยเหลือนักเรียนในขณะที่อยู่ข้างนอกครับครับ ไม่ว่าจะเป็น ผู้บริจาคใจบุญที่จะนำของหรือนำเงินมาบริจาคให้กับน้องๆนะครับสามารถติดต่อเข้ามาที่สำนักงานมูลนิธิธรรมิกชนเพื่อคนตาบอดในประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์สาขาจังหวัดนครราชสีมาที่นี่เลยนะครับสามารถเข้ามาได้ด้วยตัวเองโดยตรงแต่ขออนุญาตช่วงนี้อาจจะจำกัด นิดหนึ่งนะครับอาจจะไม่ต้องมาเยอะแต่ว่าอาจจะสามารถทยอยกันมาได้นะครับหรือไม่อย่างนั้นก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ สี่ สี่ สอง หนึ่ง สาม ห้า แปด หนึ่งนะครับเราจะมี พนักงานรอรับโทรศัพท์ อยู่ในทุกวันนะครับไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับในเวลา ตั้งแต่ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับ แล้วก็ขอฝากอีกนิดนึง ในในกิจกรรมโครงการ Virtual Run Fund for the Blind นะครับซึ่งกิจกรรมนี้เราได้ จัดขึ้นเพื่อหารายได้ให้กับน้องๆนะครับไม่ว่าจะเป็นส่งเสริมการศึกษาส่งเสริม อาหารทั้งสามมื้อ นะครับส่งเสริมสุขภาพทุกอย่างนะครับ วันนี้ท่านบริจาค ท่านได้สุขภาพและก็ได้บุญไปควบคู่กันนะครับขอบคุณมากครับ
ทั้งนี้ครับกิจกรรมวิ่งสะสมระยะในรายการเดินวิ่งการกุศล Virtual Run Fun for the Blind สองพันยี่สิบเอ็ด เปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมา โดยแบ่งการเดินวิ่งสะสมระยะทางทั้งหมด สาม ระยะครับ ได้แก่สะสมระยะทาง ห้า กิโลเมตร มีค่าสมัครอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบเก้า บาท จะได้รับเหรียญรางวัล ส่วนในการเก็บระยะทาง สิบ กิโลเมตร มีค่าสมัครอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จะได้รับเหรียญที่ระลึกพร้อมเสื้อนะฮะ และในระยะทาง ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร มีค่าสมัครอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จะได้รับเสื้อพร้อมทั้งเหรียญรางวัลที่มีพระบรมฉายาลักษณ์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยจะเริ่มเก็บระยะในระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้ ผู้ที่สนใจครับสมัครเข้าร่วมกิจกรรมสามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สี่ สอง หนึ่ง สาม ห้า แปด หนึ่ง โรงเรียนการศึกษาคนตาบอดนครราชสีมา ในวันและเวลาราชการครับ